ที่พิพิธภัณฑ์เรียนรู้ราษฎรบนพื้นที่สูงบริเวณพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งนายศักดิ์ชัยคุณานุวัฒน์ชัยเดชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานสีสันอัตลักษณ์ประเพณีวิถีชาติพันธุ์โลชิงช้าแยคูอาเพลของพี่น้องชาติพันธุ์อาข่าซึ่งจัดขึ้นโดยความร่วมมือของพิพิธภัณฑ์เรียนรู้ราษฎรบนพื้นที่สูงกับเครือข่ายอาข่าเพื่อสันติภาพลุ่มน้ำโขงและภาคีเครือข่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของพื้นที่ชุมชนท้องถิ่นสร้างมูลค่าด้านการท่องเที่ยวเสริมสร้างรายได้และส่งเสริมสวัสดิการให้แก่ชุมชนผู้ประกอบการผู้ให้บริการด้านการท่องเที่ยวศิลปินชาติพันธุ์และบริการทางวัฒนธรรมมากขึ้นทั้งยังเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในชุมชนให้มีความสมัครสมานสามัคคีตลอดจนสร้างการมีส่วนร่วมในการสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของกลุ่มชาติพันธุ์โดยมีนายกิติอินทรกลารองอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อาข่าเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับประเพณีโลชิงช้าเป็นงานเทศกาลของชาวอาข่าจัดขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระคุณของเทพธิดา อึมซายะ ผู้ประทานความอุดมสมบูรณ์ให้กับพืชพันธุ์ธัญญาหารให้มีความเจริญงอมและถือเป็นการให้เกียรติสตรีซึ่งหญิงสาวชาวอาข่าจะใช้เวลาทั้งปีเตรียมชุดเพื่อใส่ในเทศกาลนี้โดยเฉพาะนับเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชนผู้ชายทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างชิงช้าซึ่งจะนิยมจัดงานประเพณีโลชิงช้าช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปีภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายอาทิการสาธิตการโลชิงช้าจากพี่น้องอาข่ากิจกรรมการแสดงวิถีชีวิตวัฒนธรรมชาติพันธุ์การจำหน่ายผลิตภัณฑ์งานฝีมือที่มีคุณภาพจากพี่น้องราษฎรบนพื้นที่สูง โดยนายศักดิ์ชัยคุณานุวัฒน์ชัยเดชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าผมรู้สึกชื่นชมที่ได้เห็นความผูกพันของพี่น้องชาวอาข่าและผู้เข้าร่วมงานได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันโดยใช้พื้นที่ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้สร้างการมีส่วนร่วมในการสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม ของกลุ่มชาติพันธุ์และยินดีที่ได้เห็นความร่วมมือในการทำงานระหว่างภาครัฐเอกชนและเครือข่ายชาติพันธุ์ที่ต่างให้ความสำคัญในการส่งเสริมและสนับสนุนการฟื้นฟูอัตลักษณ์ และวิถีดั้งเดิมของกลุ่มชาติพันธุ์มุ่งหวังที่จะสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญากลุ่มชาติพันธุ์ให้มีการเผยแพร่สืบสานต่อยอดเกิดคุณค่าทางสังคมและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญเมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน